ตะวันบาร์เบอร์สวัสดีครับ เรามาดูเรื่องการทำร้านตัดผมด้วยตัวเองกันง่ายๆนะครับ เราก็เริ่มต้นกันที่ตัวพื้นที่ที่เนี่ย แต่เดิมเนี่ยเป็นร้านขายอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็มีการแบ่งส่วนพื้นที่ออกมานะครับ ออกมาใช้ส่วนด้านหน้าเนี่ย ถ้ามาดูด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ความกว้างอยู่ที่เมตรครึ่งนะครับ จากซ้ายกระจกเนี่ยไปขวาเนี่ยเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ลึกลงมาเนี่ยก็ใช้ไม้อัดสองแผ่นนะครับ ก็ความยาวคือสองเมตรสี่สิบ ตัวหน้าร้านเนี่ยกว้างอยู่ทั้งหมดสี่เมตรนะครับ วิธีการทำงานก็ไม่ซับซ้อน เบื้องต้นเนี่ยเราก็ไปซื้อตัวไม้อัดมา ถ้ามองทางด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีไม้อัดเนี่ยเป็นไม้ขนาดกว้างเมตรยี่สิบ ยาวสองเมตรสี่สิบ ก็ใช้เป็นไม้อัดตั้งขึ้นมาเลย ถ้ามองในเห็นเป็นแนวตั้งหนึ่งแผ่น แล้วถ้ามองเห็นมองด้านนี้ก็จะมีเป็นเชลฟ์อยู่นะครับ นี้วิธีการเราก็ใช้เชลฟ์เนี่ย ปกติเชลฟ์ตัวนี้มันจะเป็นเชลฟ์หนึ่งหน้านะครับ มันก็จะมีด้านหลังที่เราว่างๆ แล้วเราก็ยึด เราก็เอามายึดกับตัวไม้อัดได้เลย ก็ใช้ไม้อัดยึดด้านหลัง อันนี้คือส่วนที่เป็นไม้อัดหนาสิบมิลนะครับ ราคาของไม้อัดที่หนาสิบมิลเนี่ย ก็มีขายตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ บาท ไปจนถึงเกรด เอ เอ ก็คือประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เกือบแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะใช้อะไร แต่ความหนาก็ใช้ สิบ มิลนะครับ เวลาที่เรากั้นพื้นที่เนี่ย เราก็เอาไม้อัดวางตั้งไป ตรงนี้ก็จะเห็นว่าตั้งสองแผ่น แล้วเราก็วางตรงนี้ทางขวามืออีกสองแผ่นนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแนวตั้งสองแผ่น ส่วนด้านข้างเนี่ยเราจะเป็นแนวนอนขึ้นไปสองแผ่น เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงนะครับ ตั้งไปเสร็จเรียบร้อย เราก็ยึดด้วยตะปูยึดธรรมดาเลยนะครับ ยึดเข้ากับตัวโครงโครงเชลฟ์นะฮะ ถ้ามองไปเราก็จะเห็นว่าเชลฟ์สีชมพูเนี่ยนะครับ เชลฟ์สีชมพูเนี่ยมันจะแนบอยู่กับตัวไม้อัดตัวนี้ เราก็ยิงยึดไป ยึดไม้ตัวนี้เข้าไปกับตัวเชลฟ์นะครับ ไม้ส่วนที่เหลือเราก็ทิ้งให้มันเหลือไว้ เนี่ยถ้ามองเลยกลับไป ก็จะเห็นว่ามีไม้เหลืออยู่ เราก็ทิ้งไว้ เราไม่ตัดไม้นะครับ อันนี้ใช้ไม้เต็มแผ่นเลย มันจะได้ทำงานง่ายหน่อย หลังจากแปะ เอ่อ หลังจากที่เรายึดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ซื้อวอลเปเปอร์มานะครับ แปะลงไป ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการเลือกสีอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยใช้เป็นสองสีข้างหน้าเป็นสีอิฐ เพราะว่าต้องการให้เกิดมิติความลึกแล้วก็ความคมขึ้นมานะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยก็ใช้เป็นลายอิฐสีขาวเพื่อให้รู้สึกกว้างขึ้นแล้วก็ดูสะอาด พื้นที่ประมาณนี้เนี่ยนะครับก็ใช้ วอลเปเปอร์มันเป็นม้วนความกว้าง สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซน แล้วก็ยาว สิบ เมตรนะครับ ก็ใช้ หนึ่ง ม้วน ในส่วนของทางด้านขวาเนี่ยก็เป็นไซส์เดียวกันใช้ สอง ม้วน ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ พอเราติดวอลเปเปอร์เสร็จซึ่งง่ายมากนะครับ ติดวอลไม่ยากเลย ง่ายง่ายกว่าที่คิดนะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำงานครั้งแรกเหมือนกันที่ใช้ติดวอลเปเปอร์ หลังจากติดวอลเปเปอร์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมีวอลเปเปอร์เหลือนะครับ เราก็ไปซื้อโต๊ะหน้าขาวนะครับ โต๊ะหน้าขาวก็เป็นโต๊ะธรรมดาเนี่ยที่ข้างหน้ามันเป็นสีขาวแล้วก็พับขาได้นะครับ ขนาดตัวนี้ก็คือกว้าง หกสิบ เซน ยาวเมตรยี่สิบ เราก็ใช้โต๊ะหน้าขาวเนี่ยเอามา ทีนี้ถ้าวางโต๊ะหน้าขาวมันก็ดูไม่สวยเท่าไหร่ เราก็ใช้วอลเปเปอร์ที่เหลือจากผนังนะครับ เอามาปูลงไป ปูตั้งแต่ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยผิวบน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราปูปิดไปงั้นพอมองมาก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นโต๊ะหน้าขาว แล้วก็จะดูดีขึ้นดูแพงขึ้นนะครับ แล้วก็มาวาง หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวกระจกนะครับที่ไปสั่งตัดมา กระจกเนี่ยก็ไปที่ร้านนะครับ แล้วก็ไปเลือกลาย อันนี้ให้ดูลายที่ไปขอตัวอย่างเข้ามานะครับ เขาก็ให้ตัวอย่างมาว่ามันมีอะไรอะไรบ้าง ก็เอามาแล้วเราก็มาทาบดูนะครับ ว่าสีไหนเนี่ยที่มันคิดว่ามันเข้ากับตัวผนังด้านหน้าที่จะวาง อันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็เข้าได้ตั้งหลายอย่างนะครับ เกือบทุกตัวเนี่ยก็เข้าหมด แต่ของผมเนี่ยเลือกเอาเป็นสีทอง เพราะว่าต้องการให้ลูกค้าเข้ามาแล้วรู้สึกเห็นแล้วโอ้โหว้าวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือก อันนี้วันนี้เนี่ยก็ทำการติดตั้งไปเกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ตกแต่งนะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันดูสวยขึ้น บริเวณด้านหน้านะครับ ก็ติดตั้งป้ายชื่อร้านให้สวยงามมองชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยเดิมเนี่ยที่บอกว่าเดิมเนี่ยเป็นร้านปัจจุบันเป็นร้านเพชรช็อปนะครับ ก็แบ่งพื้นที่มาเฉพาะส่วนด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ ก็กว้างแค่เมตรครึ่ง แล้วก็ยาวมาเท่า สองเมตรสี่สิบ ทางขวามือนะครับ ติดตั้งตัวป้ายไฟเพื่อให้ลูกค้ายังรู้ว่าเราเป็นร้านเปิดใหม่นะครับ เป็นร้านบาร์เบอร์ นี้มาดูด้านในกันนะเข้ามาลูกค้าก็ยังรู้สึกถึงว่าเป็นเพชรช็อปอยู่นะครับ แต่ว่าของเราอยู่ข้างหน้าพอมองมาทางซ้ายปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อเป็นร้านตัดผมนะครับกำแพงพอติดเอ่อเอาไม้อัดวางติดตั้งตัววอลเปเปอร์ไปมันก็สวยงามแล้วก็คมชัดนะครับ ทางขวาเนี่ยเลือกใช้โทนขาวเพื่อให้ห้องรู้สึกกว้างขึ้น ความกว้างนะครับจากซ้ายไปขวาแค่เมตรครึ่งนะครับ ก็ไม่กว้างมาก ก็จังหวะว่าเดินได้พอทำงานได้แค่นั้นเองนะครับ ด้านหน้าโต๊ะหน้าขาวเราก็จัดการ หาไม้ท็อปมาวาง เอากระเป๋าเครื่องมือมาวาง แล้วก็จัดเรียงอุปกรณ์ให้ดูสวยงาม ตัวกระจกอันนี้นะครับ ก็สั่งตัดมาตามร้านกรอบนะครับ ก็ ราคา เก้าร้อย เองนะครับ ขนาดเป็น แปดสิบหกสิบ ใส่กรอบเข้าไปก็ดูใหญ่สวยนะครับ ทีนี้เราก็ตกแต่งด้วย ใบประกาศนียบัตรหรือ เอกสารอะไรก็ได้ที่เราดูแล้วเออมันสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนบริเวณโต๊ะทำงานก็ซื้อ ยางตัวนี้มาเพิ่มชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้ยางรอง ยี่สิบ บาทจากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ เอามาวางให้มันดู สวยงาม แล้วก็จัด prop ไปนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับช่างทั้งหมดที่เรามีตั้งแต่ตอนเรียนอยู่แล้ว ก็เอามาวางไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว อุปกรณ์ตัดผมแบตเตอเลี่ยนนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ในนั้น เวลาก็นึกซะว่าเวลาลูกค้านั่งมองจากที่ตัวนี้นะครับ มองมาปุ๊บเห็นอะไรบ้าง มันก็ลิงก์ไปสู่อาชีพช่างตัดผมของเรา ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ก็มีถังผงที่แบบเราใช้เท้าเหยียบแล้วก็ เหยียบแล้วฝาก็เปิดปิดได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้มือเปิด แล้วก็ตัว ไม้กวาดกับตัวที่โกย ใส่ผมเนี่ยก็จะเป็น เอาแบบที่มันดูน่ารักหน่อยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มันเอามาเกาะกันได้เลย เพราะงั้นก็ไม่ต้องมานั่งเจาะแขวนวางดูก็สวยงามน่ารักดี นะครับ ก็หวังว่าคลิปตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆสามารถประยุกต์ทำที่บ้านหรือที่ร้านหรือพื้นที่ที่มีอยู่แล้ว ให้เป็นร้านตัดผมเล็กๆ สวยงามน่ารักด้วยงบประมาณที่ ไม่แพงเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับอาชีพตัดผมครับ ตะวันบาร์เบอร์ สวัสดีครับ